นี่พี่เคยบอกแล้วใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ว่าพี่กำลังถือศีลอยู่กับอาจารย์ผู้หญิงอย่าเข้ามายุ่ง
โอ๊ยโอ๊ยพูดจาว่าถือศีล
หอกดาบละลาวกล่าวทันเขาประจานประจามิตรไม่คิดเกรง
ทหาร ยิงกระสุนดินดำ ทหารยิงกระสุนดินดำ คืนนี้ก็จัดภูมิใจเสนอจากในท้องเรื่องท้องเรื่อง
เรื่องอะไรจ๊ะ
ก่อนตะวันจะลับฟ้า
แน่เรื่องใหม่ซะด้วย แสดงที่แรกครับ
ก่อนตะวันจะลับฟ้าจะมีข้อขอใจความเช่นไรครับ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้เอาเฮ
เอาเฮ้เอาเฮ้เอาเฮ้
้
สี่ดาวร้ายครับและได้เวทีการแสดงพร้อมด้วยหนึ่งดาวตลก
ทหารจอมกา นพยาเกลียงไกรตอนนี้เข้า มาเป็นสาย หาเบาะแส องค์หญิงสั่งใช้นักไม้เชื่อแชร์ทำตามกระแส วงศา
มีคำสั่งกำหนด ให้อยู่ในกฎ แผนการ ที่ทำชั่วก็ตัวเรานั้น ยังต้องการไขว่คว้า
ละมาไปละตัวร้ายเป็นสายลับ ให้สกับนายเก่า ไอเรื่องโหดร้ายไม่กาลีนาทีเรา ทุกคนต้องเฝ้าฟันฟ้า
ต้องมาพูดบทรับบทสบายมีความโหดร้ายนั่นในเรื่อง เราไม่ประมาท ปลอมมาในเมืองไม่เคยขุนเคืองตัวข้า มันให้ร้อนใจนี่อยากร้ายเสียจังวังแทงข้างหลังทุกเวลา
ขอบคุณมากครับ ตอนนี้รับด้วยคำสั่งขององค์หญิงพัชรา
ครับลูกพี่
ให้พวกเรา แฝงตัวเข้ามาเป็นฐานอยู่ในเมืองขององค์เจ้าสิริชัย สืบหอขู่ประตูลบความประสงค์ของพระองค์ทุกคนคงรู้ใช่ไหมว่ามันคือสิ่งใด
ลูกพี่
เนอะ
ถ้าเกิดลูกพี่ได้ดี อย่าลืมพวกฉันเชียวนะ
งามมาซิงนะครับ
ครับผมผมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ไม่ลืมอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะถ้าหากว่างานนี้สำเร็จเราจะมีของอร่อยอร่อยได้กินกัน แต่ในเมืองใหญ่ ของพระองค์ท่านสิริชัย
ขอบคุณพี่เอียดพี่อ่อนนะครับช่องสองขอบคุณให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับสาธุครับ แฟนคลับบ้านน้องปุยนะฮะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับขอให้สุขศรีสุขทรัพย์แล้วก็มากด้วยโชคลาภวาสนานะครับผม
ถ้าแผนนี้ไม่รั่วไหลเจ้านายกับข้าต้องสบายแน่นอน
ฉะนั้นในเมืองนี้อย่าให้ใครรู้ว่าเราคือ สายลับ
ขอบคุณมากครับ
ในแผ่นดินขององค์สิริชัย ทหารตัวเต็งที่น่าระแวงมากที่สุดคือไอ้พญาเอกชัยต้องหาหนทางกำจัดตอนนี้ได้ส่งสารไปยังเมืองขององค์หญิงพัชราเพื่อให้องค์หญิงนำทัพบทขยี้ตีเอาชัยของพระองค์ท่านในวันนี้ หวังจะหลอกล่อเอกชัยออกนอกเมืองแล้วก็ฆ่ามันถ้าหากว่างานนี้สำเร็จแล้วก็ การตีเอาชัยมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ได้ครับเจ้านาย
ไปเลยลูกพี่
ความหวังตั้งไว้ ตั้งไว้ในใจข้าหวังกำจัดไอ้พญาเออเออชาเออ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 เอกชัยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเออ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 
รับคำสั่งทันทีทันทีที่บอกมาไม่มัวอยู่ช้าเออเออเอ้ยนะเออเออเอ้ยอันพวกเรา
เฝ้าพระองค์ท่าน
เออเออ ตัวเราตั้งใจ ตั้งใจในวันนี้ไม่ชักช้ารอรีเออเออชาเออเออเออตัวเราเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณแฟนคลับพี่สองคนเจอกี่หนก็ยังให้ปลื้มจริงน้ำใจเอ่ยให้ร่ำรวยเอ่ยเป็นเศรษฐีสาธุ
ฉากนี้พบดาวยั่วดาวสว่างครับ น้องอ้อเสาวรส รับบทบาทอะไรนั้นหาความเข้าใจท้องเรื่องก่อนตะวันจะรับฟ้า
ฟิตปังเขาเรียกกันว่านางแมว ป่า แหม เสียงน่าเป็นนางเอกเนาะ ได้ไหมคะ ขอบคุณแม่ด้วยนะคะคิดถึงนะคิดถึงขอบคุณนะคะอีสาวสปีดฟิตปัง เขาเรียกกันว่านางแมวป่า น้ำเสียงกระเซาด้วยสาวไว้ซาละเปรียบด้วยคุณค่าจองครึมผิวดำนุ่งแดงแม้มันแช่เสด็จ รับรางวัลก่อน คุณแม่คะ
เอาของพระเอกไปใช้แล้วรับรางวัลก่อน
ให้หนูนะคะ อะไรแล้วไม่ต้องร้อง ค่ะขอบคุณแม่พี่ออนแล้วก็พี่เอียดด้วยนะคะขอให้ ขอบคุณพี่ออนพี่เอียดด้วยนะคะขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐี ให้มาเท่าไหร่ให้กลับไปเท่านั้นนะคะร้อยเท่าพันเท่า พี่อะ ให้หนูมาเท่าไรพี่ก็เมาเท่านั้น เอายังเอายัง ขออนุญาตถอดก่อนนะคะ สาวสปีดฟิตปัง เขาเรียกกันว่านางแมวป่า น้ำเสียงกระเซาแม่สาวไว้ซาละเปรียบด้วยคุณค่าจองครึม ผิวดำนุ่งแดบแม้มันแชบเสด็จยังอยู่กันในเขตควบคุม ตามกันละเป็นกลุ่มทั้งหนุ่มแก่ชำเลืองตาแลกันให้ลืม ตามจีบตามจ้องตามจองกันแจตามแรงตามแลลงไหล ถ้าทำไม่ถูกสเปค ก็เช็คออกไป เดินอวดไม่อายมวยอึมหนุ่มประเทศหนุ่มไทยทั้งในและนอกเห็นหุ่นแล้วต้องบอกสะบึม นะ พอเห็น อะไร เห็นเบียร์เสียงสั่นร้องไม่ถูกเลย มา ฮะ ฮะ สวัสดีด้วยนะคะร้อนไหมร้อนไหม ไปมันแล้วกัน ฉันเองค่ะ ไม่เรไรเรียมแร้ทุกวันนี้จะกินไม่ได้นอนไม่หลับขยับไปไหนนะคิดถึงแต่พี่ดอกรักคิดดูสิคะพ่อแม่ตายหงตายห่าไปหมดแล้วเหลือตัวเป็นคนเดียวป้อนข้าวป้อนน้ำคนเดียวมาตั้งแต่เล็กแต่เกิดคิดดูสิคะว่าหนูน่าสงสารสักแค่ไหนวันนี้น่ะเก็บความในใจมานานแสนนานถ้าเกิดว่าเกิดว่าเก็บไว้แบบนี้ไม่บอกพี่ดอกรักแล้วก็ออกต้องแตกระเบิดแน่จะลงไปหาพี่ดอกรักถึงใครจะนินทาฉันไม่ว่าละฉันไม่สนเรื่องความรักนั้นมันห้ามกันไม่ได้ฝนฟ้าจะตกแม่ยังห้ามไม่ได้เลย รักโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละชอบโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละรักโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละชอบโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละแน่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  นางโกงมีกรรม ออกมาแม่ก็คำว่าหนูดำเชียวแหละ พอนางเอกยกย้าย ไม่ยิ้มให้เยอะแยะ พอนางโกงร้องก่อน ไม่ยืนงอนปากแบะนางเอกออกมาไม่เอารองเท้ามาแต่พอนางโกงออกมาไม่เอารองเท้ามาแต่เฮ้ รักโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละชอบโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละรักโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละชอบโกงละอีกนิดอีกนิดนั่นแหละนางโกงไปแหละ
ให้เหรอสายไหมป่ะเนี่ย
อะไรนะ
ให้เหรอ
ถอดให้รับไปเขาเขา
จะเดินไปไหนนะ
สัน ไม้ทองคำขอขอบคุณ ได้พึ่งใบบุญ ทุกทุกบ้าน รักสันแบบนี้ นานๆอย่าปล่อยสัน นั่งเศร้า ผมขอสัญญา จะไม่ยิง จะไม่ทอดทิ้งเป็นทุกข์ รับ สันเป็นหลาน ให้สันเป็นลูก เขาไป พันผูก พงเผ่า สันไม่งอแง เทคแคร์นะครับ ก็อยู่ใน ระดับ เจ็ดดาว
โอ้โห สุดยอด เจ็ดดาวเชียว
ห้าดาวเยอะแล้วเจ็ดดาวเลย
รับรางวัลด้วยครับ
เองเป็นเพื่อนข้า
เหรอ
จำชื่อไม่ค่อยได้เองชื่ออะไรเนี่ย
นี่นี่ดอกรักเหรอ
ดอกรัก
ผมดอกจอกกระแทกเบ้าดังโปเออ
ดอกจอก ดอกรักกับดอกจอกเกิดมาทุกวันนี้
นี่ดอกจิกมันไม่คุยกับใคร
ดอกจิก มันคือมีสมาธิอยู่ไงทุกวันนี้เองจำได้ไหมฉันดอกรักไม่เคยกลัวใครว่าพ่อของฉัน
เออ อะไร รู้
เก่งเรื่องหนังเหนียวมาก
จริงเหรอ
ยิงแทงฟันไม่เข้า
กูไม่เชื่อ
โอ้โหนี่มีอยู่แผลหนึ่งนี่ฮะ
อ่ะ
มดกัด
มันกัด
ไม่มีรอยแดงแมวข่วนยังไม่มีรอย
พ่อมึงเก่งขนาดนั้นเลย
โอ้โหสุดยอดอยู่แล้ว
แหมกูอยาก
ไม่ธรรมดาไอ้สอง
ไม่ธรรมดา
เออ
พ่อมึงเนี่ยต้องมีครูดีสำนักดีแน่เลย
ก็อาจารย์ที่อยู่กับเราไงเลี้ยงดูเรามาโดยตลอด
อาจารย์
เออ
เออกูลืมนึกอาจารย์ไปเลย
อาจารย์อาจารย์กบอะ ที่ชอบอ้างว่าลืมงานแต่อยู่ในกลุ่มอาจารย์กบจากบ
อาจารย์กบมาเหรออ๋อนี่อาจารย์กบมา
เออเอามาดิ เออนั่งอยู่ริม
เออ
เราต้องไปหาอาจารย์กบ
ไปหาอาจารย์กบเจ็บหายงานช่วยไม่มาไองานหาไม่มามางานช่วยเออไอไอตัวนี้ดีสุดยอด ใครเรียก
ยัง
กูรีบ นี่กูเล่นลิเกอยู่ในหม้อหุงข้าวเปล่าเนี่ย หายร้อนยันคนดู
ตายแล้ว ออกมาเลย
เขาเป็นอะไร
กูตื่นเต้นเฮ้ยตายแล้ว ที่ออกไหมเนี่ยขาดความมั่นใจมากเลยอะ แสงไฟเจ้าขา วันนี้เนี่ย กูชื่ออะไรนะ
ไม่แย่สี
เออมาแยะ ควายคนละเรื่อง
ไม่รู้
ไม่เรียบเรเรไรในคืนนี้นะสวยหรือเปล่าคะ สวย ขอบคุณค่ะ
โอ้โหหมายจะไปยิ้มให้คนดูครับ
สายลมเจ้าค่ะ
โอ้
วันนี้หนูน่ารักหรือ เปล่าคะ โอ๊ย น่ารักขอบคุณค่ะ
โอ้โห แม่ จิ๊บไผ่ หน้ามีหม้อหุงข้าวเนอะ
คนดูค่ะ วันนี้หนูตอแหลไหมคะ
ตอแหล
พี่ออนหนูเห็นพี่ออนเอาพัดปิดปาก แน่แน่แน่พี่ออนหนูเป็นไง ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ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 
ถ้ากระเด็นลงไปข้างล่างนะกูจะตีนเขี่ยให้ดู
ค่อยมีความมั่นใจขึ้นมาหน่อยนี่ถ้าเกิดว่าไม่บอกหนูนี่นี่คนนี้ตัวดีเลยเอาล่มปิดปากแล้วบอกหนูตอแหลนะพี่ออนเนี่ย ยิ้มดิ นี่ ข้างใน
วันนี้
ข้างในมีคนอยู่หรือเปล่าบังเอิญว่าคนสวยนะมาหาค่ะ
เดี๋ยวกูออกไปเอง
เอาลองซิเอาไปเสีย
นี่พี่เคยบอกแล้วใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ว่าพี่กำลังถือศีลอยู่กับอาจารย์ผู้หญิงอย่าเข้ามายุ่ง
โอ๊ยโอ๊ยพูดจาว่าถือศีล
มึงจะดูไหมล่ะ
อืมเขารอ
มึงจะดูไหมมึงอยากจะดูไหมว่าของผู้หญิงทรงข้าวหลามเป็นยังไง
โอ้โห มึงนี่
นะ